โชว์ในรอบนี้มีด้วยกัน2ตัวนะครับ มาพร้อมกับพี่ผู้ฝึก2ท่านด้วยกัน ก่อนที่เราจะโชว์ความสามารถแมวน้ำนะครับ เดี๋ยวเราขอแนะนำแมวน้ำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันก่อน เพราะว่า2ตัวนี้นะครับเป็น2สายพันธุ์ด้วยกันนะครับมาจาก2ทวีปเลย
ตัวเล็ก
เริ่มจากตัวทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก่อนนะครับ ตัวใหญ่ๆตัวนี้เป็นแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือ South African Fur Seal นะครับหรือ Cape Fur Seal นั่นเอง อยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะครับ เขาเป็นแมวน้ำเพศเมียครับ อายุได้ 21 ปีแล้วนะครับ มีชื่อว่าโบนะครับผม แล้วก็พี่ผู้ฝึกที่พาเว
เนี่ยเชื่อยังตบมือได้ด้วยเป็นไงล่ะ
พี่โบจากแอฟริกาใต้ ส่วนตัวทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ มาไกลกว่าพี่โบด้วย ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้หรือ South American Fur Seal นะครับตรงมาจากอุรุกวัยเลย เป็นเพศผู้นะครับ แต่อายุน้อยกว่าโบอายุ 12 ปีเท่านั้น มีชื่อว่าซีซ่า นะครับ แล้วก็พี่ผู้ฝึกพี่กระต่ายและพัสนอง รอบนี้พี่โบกับซีซ่ามีความสามารถอะไรจะมาโชว์ไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวให้พี่โบ lady first โชว์ก่อนเลยนะครับ พี่ผู้ฝึกมีอุปกรณ์มาด้วยครับ เป็นลูกกอล์ฟสีส้มอยู่ในมือ เดี๋ยวจะโยนไปไกลๆทางซีซ่าครับดูว่าโบตามไปเก็บลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหม โดยธรรมชาติแมวน้ำมีความคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วมากเมื่ออยู่ในน้ำครับ พี่โบบอกสบายมากแป๊บเดียวโผล่มาแล้ว ไม่ถึง 3 วินาทีได้ลูกกอล์ฟกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ค่อยๆประคับประคองขึ้นมาแล้วก็คืนที่ผู้ฝึกเรียบร้อยครับผม นอกจากว่องไวแล้วยังดำน้ำได้ลึกเป็น100 เมตรเลยนะครับกั้นหายใจได้นาน 6-8 นาทีด้วย มาทางด้านซีซ่าบ้างครับ เดี๋ยวซีซ่าจะมาโชว์เรื่องดวงตาของแมวน้ำครับท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าแมวน้ำดวงตาเขาคมโต แต่สายตาจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่กระต่ายจะโยนห่วงมาให้ซีซ่ารับโดย เอาของใส่คอจะรับได้ไหมพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่งครับมาเลยหมุนติ้ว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 โอ้ย
โอ้ย
ห่วงแรกโดนจมูกแต่ตามไปเก็บมาใส่ครับแต่ไหวพริบดีอยู่นะห่วงที่สองเป็นยังไง ได้ไหมครับห่วงที่สามโอ้โหคล้องคอเลยห่วงที่สี่
โอ้ยเป๊ะเลย โอ้ย
ห่วงสุดท้ายโอ้
โอ้
ยพุ่งรับเลย
ย
จะใกล้จะไกลพยายามจะรับได้หมดเลยนะครับมองเห็นชัดเจนนะซีซ่ามาทางด้านพี่โบนะครับอีกสักรอบซีพี่โบบอก แหมตาพี่โบนี่ก็โตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่โบนี่จะมาลอง ทดสอบสายตาเหมือนกันคราวนี้นะครับ เป็นลูกเทนนิสมีด้วยกัน5ลูกพร้อมตะกร้าด้วย โบจะต้องรับแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าคืนให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหจะรู้เรื่องหรือเปล่าพี่โบพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม ลูกที่หนึ่ง
โอ้ย
ใส่ตะกร้าด้วย ลูกที่สอง
อ่า
มองไม่เห็นนะครับผมแหมงงอยู่นิดนึงเอาไปไหนครับไปเล่นน้ำเลยทั้งนั้น แหมพี่โบบอกไม่ค่อยอยากอยู่โชว์บนบกเท่าไหร่นะอยากเล่นน้ำครับผม <laughs> พี่โบบอกยังไงก็ไปเก็บลูกเทนนิสมาก่อนแหม พี่โบเอาใหม่เลยดีกว่าเริ่มใหม่ดูสิไม่เป็นไรนะครับการโชว์ของเราไม่มีการบังคับสัตว์นะครับแหมถ้าพร้อมก็โชว์ถ้าไม่พร้อมโอ้ยมีความสามารถใหม่ๆได้โชว์กันอีกเยอะแยะเลยนะครับผมพี่ผู้ฝึกบอกรออีกทีนึงสงสัยจะได้ไปตัดแว่นนะครับผมอายุเยอะแล้วสงสัยสายตายาวอ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับลูกที่หนึ่ง โอ้ยลูกนี้คราวนี้โดนฟันครับผมแหมกระเด้งออกมาเอาไปไหนเอาไปเคี้ยวในน้ำอีกแล้ว สงสัยไม่ชอบจริงๆ สงสัยพี่โบเห็นแล้วนึกว่าผลไม้ แหมพี่โบเอาไงก็เอาไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวโชว์อื่นดีกว่าพี่โบบอกเอาอันที่ชอบเลยดีกว่า เอามาก่อนเลยครับใส่ตะกร้าดิใส่ตะกร้าได้ไหม คาบไว้หัว เอาไงครับพี่บุญเอาอีกรอบเหรอครับเอาให้มันได้ได้ครับผมโอ้โห พยายามจริงๆพี่บุญบอกฝึกมากับมืออ่ะเริ่มเลยครับครั้งที่สาม <laughs> เอาหล่นอีกแล้วครั้งที่สอง ลูกนี้เอาตกใส่หัวเลยครับนี่โอ้โห แล้วเลยครับแล้วเลย
ไม่รับ
พอพักก่อนพี่โบเอาอื่นดีกว่าครับพี่โบบอกเอาที่ชอบสิอย่าดื้อดึงอยู่ได้นะเอาเดี๋ยวโชว์พฤติกรรมในการกระโดดดีกว่าครับโดยให้กระโดดลอดห่วงครับผม free jumping นั่นเองนี่พอของชอบแล้วเตรียมเลยโดยธรรมชาติแล้วแมวน้ำไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนระยางเป็นครีบหมดแล้วครับไม่มีข้อเข่าข้อเท้าสปริงตัวกระโดดนะครับกระโดดได้แต่ในน้ำมาดูว่าจะบังคับทิศทางให้ลอดห่วงได้ไหมรอบแรกหนึ่งห่วงพร้อม1 2 3มาเลยครับหนึ่งห่วง ทีนี้ชอบเลยแหมพอให้โชว์ในน้ำห่วงเดียวสบายมากครับเดี๋ยวคราวนี้ของจริง7ห่วงโอ้โหบอกไว้เลยนั่งช้าๆเนิบๆไปติดอยู่ตรงกลางนะครับกระชากพี่ภาวินตกน้ำเลยพร้อมหรือยังพี่โบขยับไปหน่อย ใกล้ไปพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยครับ7ห่วง ได้อยู่ครับได้อยู่ เอาขออีกรอบหนึ่งนะพี่โบนะชดเชยให้หน่อยแหมไม่รับลูกเทนนิสก็กระโดดอีกรอบจะได้รู้ว่าไม่ได้ฟุกครั้งที่สองครับพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยครับ7ห่วง ไม่มีปัญหาครับกระโดดได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขานะครับซีซ่าบอกน่าสนุกแฮะลองกระโดดบ้างการกระโดดไม่ได้มีลักษณะเดียวนะครับเดี๋ยวซีซ่ากระโดดบ้างคราวนี้ท่านผู้ชมเห็นลูกบอลที่ห้อยอยู่ด้านบนไหมครับสีชมพูเอ้ยไม่ใช่สีฟ้า <laughs> หน้าพี่โบนั่นแหละครับเดี๋ยวให้ซีซ่ากระโดดในแนวดิ่งที่สูงที่สุดไปแตะลูกบอลลูกนี้ครับมาดูว่าจะถึงไหมจะถามซีซ่าก่อนเงยหน้ามองแล้วคิดว่าถึงหรือเปล่าซีซ่าพยักหน้าด้วยความมั่นใจหน่อยถึงไหม อ้าวเฮ้ยพยักห 5 1 <laughs> สายหัวอย่างเดียวเลย ซีซ่าบอกจะบ้าแล้วครับไม่ใช่นกนางนวลจะได้บินขึ้นไปแตะใช่ไหมมันสูงไปครับแหมพี่ผู้ฝึกช่วยเอาลงมาหน่อย ของจริงประมาณเกือบ2 เมตรจากผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าระดับนี้ซีซ่าจะกระโดดแตะถึงไหมนะครับ น้องๆหนูๆดูที่ลูกบอลให้ดีนะ ถ้าซีซ่ากระโดดถึงนะครับ ลูกบอลมันต้องขยับบ้างเลยนะเตรียมตัวให้ดีนะซีซ่าถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3ไปเลยครับผม let's go กระโดดโอ้ เฉียดเฉียด ขอบคุณพี่โบเอาขออีกรอบหนึ่งซีซ่านะเผื่อนักท่องเที่ยวเดินขึ้นมาดูไม่ทันครั้งที่สองครับ เตรียมตัวให้ดี พร้อมแล้ว1 2 3 let's go ไปเลยครับผมกระโดด เกือบไปแล้วครับ แต่ก็ยังถึงอยู่นะครับ การกระโดดทั้งสองแบบนี้นะครับ เป็นพฤติกรรมธรรมชาติ โอ้ขอแล้วพี่โบหูจะแตกแหม สองพฤติกรรมการกระโดดนี้นะครับ เป็นพฤติกรรมที่ใช้เพื่อหลบหลีกศัตรูของเขา นั่นก็คือปลาฉลามนั่นเองนะครับ
ก็มองกันอยู่อย่างนี้แหละครับ คือเป็นสัตว์ที่ระหวาดระแวงไม่ไว้ใจใครเลย ตัวนี้สวยแต่อันตรายงอกขึ้นใหม่โดยธรรมชาติ นี่ครับ
อืม
อีกาก็พยายามหาแมงกินอยู่เลยครับอีกา จับสักหน่อยก็ยังดีไม่หนีก็ไม่หนี
อุ้มขึ้นรถเลย
ไอ้หนูจับตัวนี้เถอะอ๋อเรือใจจะขาดแล้วลูก
เหลือแต่หมวก
มันมีอย่างอยู่หลังมันก็เบี้ย
คันคันเกาหลัง
มันมีอย่างอยู่หลังมันก็เบี้ย
คันคันเกาหลัง
มันมีอย่างอยู่หลังมันก็เบี้ย
คันคันเกาหลัง
งอกขึ้นใหม่โดยธรรมชาติ นี่ครับ อีกาก็พยายามหาแมงกินอยู่เลยครับอีกา จับสักหน่อยก็ยังดีไม่หนีก็ไม่หนี
อุ้มขึ้นรถเลย
ไอ้หนูจับตัวนี้เถอะอ๋อเรือใจจะขาดแล้วลูก
โชว์ในรอบนี้มีด้วยกัน2ตัวนะครับ มาพร้อมกับพี่ผู้ฝึก2ท่านด้วยกัน ก่อนที่เราจะโชว์ความสามารถแมวน้ำนะครับ เดี๋ยวเราขอแนะนำแมวน้ำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันก่อน เพราะว่า2ตัวนี้นะครับเป็น2สายพันธุ์ด้วยกันนะครับมาจาก 2ทวีปเลย
โดนอะไร
เริ่มจากตัวทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก่อนนะครับ ตัวใหญ่ๆตัวนี้เป็นแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือ South African Fur Seal นะครับ หรือ Cape Fur Seal นั่นเอง อยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะครับเขาเป็นแมวน้ำเพศเมียครับ อายุได้ 21 ปีแล้วนะครับ มีชื่อว่าโบนะครับผม แล้วก็พี่ผู้ฝึกพี่ชาเว
เนี่ยเชียร์ยังตบมือได้เลยเป็นไงล่ะ
พี่โบจากแอฟริกาใต้ ส่วนตัวทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับมาไกลกว่าพี่โบด้วยตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกาใต้หรือ South American Fur Seal นะครับตรงมาจากอุรุกวัยเลยเป็นเพศผู้นะครับแต่อายุน้อยกว่าโบอายุ 12 ปีเท่านั้นมีชื่อว่าซีซ่า นะครับแล้วก็พี่ผู้ฝึกพี่กระต่ายนะครับสแมน รอบนี้พี่โบกับซีซ่ามีความสามารถอะไรจะมาโชว์ไปเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวให้พี่โบ lady first โชว์ก่อนเลยนะครับพี่ผู้ฝึกมีอุปกรณ์มาด้วยครับเป็นลูกกอล์ฟสีส้มอยู่ในมือเดี๋ยวจะโยนไปไกลๆทางซีซ่าครับดูว่าโบตามไปเก็บลูกกอล์ฟมาคืนได้ไหมโดยธรรมชาติแมวน้ำมีความคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วมากเมื่ออยู่ในน้ำครับพี่โบบอกสบายมากแป๊บเดียวโผล่มาแล้ว ไม่ถึง3 วินาทีได้ลูกกอล์ฟกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับค่อยๆประคับประคองขึ้นมาแล้วก็คืนพี่ผู้ฝึกเรียบร้อยครับผม นอกจากว่องไวแล้วยังดำน้ำได้ลึกเป็น100 เมตรเลยนะครับกั้นหายใจได้นาน 6-8 นาทีด้วยมาทางด้านซีซ่าบ้างครับเดี๋ยวซีซ่าจะมาโชว์เรื่องดวงตาของแมวน้ำครับท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าแมวน้ำดวงตาเขาคมโตแต่สายตาจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวพี่กระต่ายจะโยนห่วงมาให้ซีซ่ารับโดยเอาของใส่คอจะรับได้ไหมพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่งครับมาเลยหมุนติ้ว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 โอ้ย
โอ้ย
ห่วงแรกโดนจมูกแต่ตามไปเก็บมาใส่ครับแต่ไหวพริบดีอยู่นะห่วงที่สองเป็นยังไง ได้ไหมครับห่วงที่สามโอ้โหคล้องคอเลยห่วงที่สี่
โอ้ยเป๊ะเลย โอ้ย
ห่วงสุดท้ายโอ้
โอ้
ย
ย
พุ่งรับเลย แหมจะใกล้จะไกลพยายามจะรับได้หมดเลยนะครับมองเห็นชัดเจนนะซีซ่ามาทางด้านพี่โบนะครับอีกสักรอบนี้พี่โบบอก แหมตาพี่โบนี่ก็โตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่โบนี่จะมาลอง ทดสอบสายตาเหมือนกันคราวนี้นะครับเป็นลูกเทนนิสมีด้วยกัน5ลูกพร้อมตะกร้าด้วยโบจะต้องรับแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าคืนให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหจะรู้เรื่องหรือเปล่าพี่โบพร้อมแล้วเริ่มเลยครับผม ลูกที่หนึ่ง
โอ้ย
ตกตาด้วยลูกที่สอง
อ่า
มองไม่เห็นนะครับผมแหมงงอยู่นิดนึงเอาไปไหนครับไปเล่นน้ำเลยทั้งนั้น แหมพี่โบบอกไม่ค่อยอยากอยู่โชว์บนบกเท่าไหร่นะอยากเล่นน้ำครับผม <laughs> พี่โบบอกยังไงก็ไปเก็บลูกเทนนิสมาก่อนแหม พี่โบเอาใหม่เลยดีกว่าเริ่มใหม่ดูสิไม่เป็นไรนะครับการโชว์ของเราไม่มีการบังคับสัตว์นะครับแหมถ้าพร้อมก็โชว์ถ้าไม่พร้อมโอ้ยมีความสามารถใหม่ๆได้โชว์กันอีกเยอะแยะเลยนะครับผมพี่ผู้ฝึกบอกรออีกทีนึงสงสัยจะได้ไปตัดแว่นนะครับผมอายุเยอะแล้วสงสัยสายตายาวอ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับลูกที่หนึ่ง โอ้ยลูกนี้คราวนี้โดนฟันครับผมแหมกระเด้งออกมาเอาไปไหนเอาไปเคี้ยวในน้ำไปแล้ว สงสัยไม่ชอบจริงๆสงสัยพี่โบเห็นแล้วนึกว่าผลไม้ แหมพี่โบเอาแมงเข้าไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวโชว์อื่นดีกว่าพี่โบบอกเอาอันที่ชอบเลยดีกว่า เอามาก่อนเลยครับใส่ตะกร้าดิใส่ตะกร้าได้ไหม คาบไว้หัว เอาไงครับพี่ผู้ฝึกเอาอีกรอบเหรอครับเอาให้มันได้ครับผมโอ้โหพยายามจริงๆพี่ผู้ฝึกบอกฝึกมากับมืออ่ะเริ่มเลยครับครั้งที่สาม เอาหล่นอีกแล้วครั้งที่สอง ลูกนี้เอาตกใส่หัวเลยครับเนี่ยโอ้โห แล้วเลยครับแล้วเลย
ไม่รับ
พอพักก่อนพี่โบเอาอื่นดีกว่าครับพี่โบบอกเอาที่ชอบสิยังจะดื้อดึงอยู่ได้นะเอาเดี๋ยวโชว์พฤติกรรมในการกระโดดดีกว่าครับโดยให้กระโดดลอดห่วงครับผม free jumping นั่นเองนี่พอของชอบแล้วเตรียมเลยโดยธรรมชาติแล้วแมวน้ำไม่สามารถกระโดดอยู่บนบกได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนระยางเป็นครีบหมดแล้วครับไม่มีข้อเข่าข้อเท้าสปริงตัวกระโดดนะครับกระโดดได้แต่ในน้ำมาดูว่าจะบังคับทิศทางให้ลอดห่วงได้ไหมรอบแรกหนึ่งห่วงพร้อม1 2 3มาเลยครับหนึ่งห่วง ทีนี้ชอบเลยแหมพอให้โชว์ในน้ำห่วงเดียวสบายมากครับเดี๋ยวคราวนี้ของจริง7ห่วงโอ้โหบอกไว้เลยถ้าช้าๆโจ๊กเกอร์ไปติดอยู่ตรงกลางนะครับกระชากพี่ภาวินตกน้ำเลยพร้อมหรือยังพี่โบขยับไปหน่อย ใกล้ไปพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยครับ7ห่วง ได้อยู่ครับได้อยู่ เอาขออีกรอบหนึ่งนะพี่โบนะชดเชยให้หน่อยแหมไม่รับลูกเทนนิสต้องกระโดดอีกรอบจะได้รู้ว่าไม่ได้ฟุกครั้งที่สองครับพร้อมแล้ว1 2 3มาเลยครับ7ห่วง ไม่มีปัญหาครับกระโดดได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของเขานะครับซีซ่าบอกน่าสนุกแฮะลองกระโดดบ้างการกระโดดไม่ได้มีลักษณะเดียวนะครับเดี๋ยวซีซ่ากระโดดบ้างคราวนี้ท่านผู้ชมเห็นลูกบอลที่ห้อยอยู่ด้านบนไหมครับสีชมพูเอ้ยไม่ใช่สีฟ้า หน้าพี่โบนั่นแหละครับเดี๋ยวให้ซีซ่ากระโดดในแนวดิ่งที่สูงที่สุดไปแตะลูกบอลลูกนี้ครับมาดูว่าจะถึงไหมจะถามซีซ่าก่อนเงยหน้ามองแล้วคิดว่าถึงหรือเปล่าซีซ่าพยักหน้าด้วยความมั่นใจหน่อยถึงไหม เอาเฮ้ยพยักหน้าดิ <laughs> ส่ายหัวอย่างเดียวเลย ซีซ่าบอกจะบ้าแล้วครับไม่ใช่นกนางนวลจะได้บินขึ้นไปแตะใช่ไหมมันสูงไปครับแหมพี่ผู้ฝึกช่วยเอาลงมาหน่อยของจริงประมาณเกือบ2 เมตรจากผิวน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูว่าระดับนี้ซีซ่าจะกระโดดแตะถึงไหมนะครับน้องๆหนูๆดูที่ลูกบอลให้ดีนะถ้าซีซ่ากระโดดถึงนะครับลูกบอลมันต้องขยับบ้างเลยนะเตรียมตัวให้ดีนะซีซ่าถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปเลยครับผม let's go กระโดดโอ้โห เฉียดเฉียด ขอบคุณพี่โบเอาขออีกรอบหนึ่งซีซ่านะเผื่อนักท่องเที่ยวเพิ่งเดินขึ้นมาดูไม่ทันครั้งที่สองครับเตรียมตัวให้ดีพร้อมแล้ว1 2 3 let's go ไปเลยครับผมกระโดด เกือบไปแล้วครับแต่ก็ยังถึงอยู่นะครับ การกระโดดทั้งสองแบบนี้นะครับเป็นพฤติกรรมธรรมชาติโอ้พอแล้วพี่โบหูจะแตกแหม สองพฤติกรรมการกระโดดนี้นะครับเป็นพฤติกรรมที่ใช้เพื่อหลบหลีกศัตรูของเขานั่นก็คือปลาฉลามนั่นเองนะครับ